ฟัง แฟนบ่ห่วงหรือว่าแฟนบ่มี ถึงเป็นตาหักและน้องก็โสดพอดีเอาจังซี่บ่ บ่ต้องมายึกมายักมาเที่ยวส่งยิ้มให้บ่ต้องมาหลงมาลองใจน้องดอกน้องน้องน่ะเคยเสียใจเจ็บจนคนบ่ฮู้จักพอคันสิฮักก็ย่านเจ็บมันบ่ ก็บ่ต้องฮักกันเลยก็ได
สายพ่วง2 เมตรอะ
้ จะหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจไอ้ก็บ่ต้องเป็นแฟนกันคันอยากใจลายว่าหน้ากันนี้อยากกันลายแค่ทอยอย่าไปหา คันบ่อยากหาผู้ใดอีกแล้วว่าพังจนเข็ดถ้าสั่นกับกันซื่อๆก็ได้น้องละแล้วไอ้สิลงหาไอ้ก็บ่ว่าเพิ่นจริงใจกันไปต่อ เอาบ่ ดาดิดาดา ดาดิดาดิดาดิดาดา ดิดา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 ดา โดโด ดาดิดาดา ดิดาดิดาดาดา ดาดิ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 ดาดา โชโดโช บ่ต้องมายึกมายักมาเที่ยวส่งยิ้มให้บ่ต้องมา
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็มารีวิวส่งงานอีกหนึ่งเซตนะครับอันนี้ เซตนี้ทำตามงบลูกค้านะครับอันนี้ลูกค้า โทรเข้ามานะครับแล้วก็คุยแล้วก็จบนะครับลูกค้าบอกมีงบ 29,000นะฮะ29,000นะครับได้แบบไหนนะครับอยากได้ไปเปิดเพลงนะครับฟังเพลงร้องเพลงนะครับ แล้วก็ออกงานได้นะครับอย่างนี้ชุดนี้นะครับก็คือลูกค้ามีโจทย์ให้เราเราก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้เลยนะครับโจทย์นี้คือ งบ 29,000 แล้วก็ชุดเครื่องเสียง 18 นิ้วเทอร์โบนะครับงานตัวเต็มนะครับของเรานะครับก็ตัวนี้เลยนะครับ เทอร์โบหน้าโค้งนะครับเทอร์โบหน้าโค้ง Storm Sound System นะครับตู้ตัวนี้นะครับไม้อัดแท้ 20 มิลนะฮะขอบเหล็กนะครับสีระเบิดนะฮะตะแกรงปั๊มนะฮะหูยกนะฮะดอก 1,200 วัตต์นะฮะ Storm Sound System ตัวนี้ก็เป็นของแบรนด์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับก็นี่นะครับหูยกนะครับสองอันนะครับต่อข้างครับแล้วก็สีระเบิดนี่ครับดูสีครับของเราเป็นงานโรงงานนะครับเครื่อง CNC นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง CNC ตัดนะฮะแล้วก็นี่ครับเพจหลังก็จะเป็น Storm นะครับด้านหลังการต่อจะเป็น Speakon ทั้งหมดนะฮะชุดนี้นะฮะแล้วก็ ตู้กลางแหลม 12 นิ้วนะฮะตัวนี้ 12 นิ้วนะครับเรามีตั้งแต่ 12 นิ้วนะฮะ15 นิ้วตู้เรามีหลายสูตรให้เลือกนะครับ ตู้เสียงกลางก็จะเป็น 12 นิ้ว PS นะตัวนี้ทำมอนิเตอร์ได้นอนได้ตั้งได้ทุกอย่างนะครับใส่ขาตั้งได้อนาคตนะฮะแล้วก็ ดอก 12 นิ้วแหลมจรวดแล้วก็มี network นะครับเดี๋ยวพามาดูดอกก่อนนะฮะว่าเราใส่ตัวไหนเข้าไปนะ sub bass ใส่ตัวนี้นะฮะใส่ Storm นะครับ Pro 1,200 วัตต์นะไว้4นะครับโครงหล่อนะครับตัวนี้ นะครับ ตู้เราจะใส่ตัวนี้นะครับตามสูตรเลยนะครับโลโก้ Storm นะครับ ไว้4นิ้วนะครับดอกเบสโครงหล่อส่วนเสียงกลางเราใส่ตัวนี้นะฮะ 1246นะครับ300 วัตต์นะครับแล้วก็พ่วงด้วยแหลมจรวดสตอมนี่นะครับ888นะครับ500 วัตต์นะครับแล้วก็มี network 2ทางนะครับในตู้นะฮะ แล้วตู้ก็หุ้มฟิลเตอร์ตะแกรงปั๊มนะลูกค้าต้องการโจทย์ก็คือ 29,000 แล้วสวยๆจบๆนะฮะ ชุดนี้สวยจบแน่นอนนะครับ 29,000 ได้อะไรบ้าง ได้ pre sub Storm 1ตัวนะฮะ pre แยก sub Storm 1ตัวนะครับ pre แยก sub ตัวนี้ราคา 2,500 นะครับเป็น pre cross 2ทางนะครับมีช่อง sub นะครับแล้วก็มี แล้วก็ power นะครับ T1800 อีก1ตัวนะครับเบส2ใบกลาง2ใบนะครับเพราะว่าเราต้องจัดให้อยู่ในงบก็ยังได้ power ตัวเดียวนะครับและอนาคตลูกค้าไปเพิ่มเติมได้แน่นอนนะครับชุดนี้เสียงกลางก็12นิ้วคู่หนึ่งแล้วก็เสียงเบสก็18นิ้ว1คู่นะครับตัวเต็มตัวสวยนะครับแล้วก็ตู้เบสสามารถเลือกได้นะครับจะมีผีนะฮะมี BV มีกระแทกข้างนะครับแล้วก็มีตู้เทอร์โบตัวนี้จะเป็นเทอร์โบนะเทอร์โบก็ลูกค้าโจทย์ลูกค้าอีกอย่างก็คือเน้นฟังเพลงเล่นสดอะไรสไตล์นี้นะครับก็นี่ครับ เราก็ให้งานจบๆไปนะฮะ Speakon สายเราให้ไปอีกนะครับ นี่ สวยๆครับชุดนี้ไปไหนนะชุดนี้ไปไหน มาดูกันชุดนี้ไปไหนชุดนี้ไปไหน ชุดนี้ไปพี่ คุยแป๊บเดียวนะครับโอนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับถ่ายรูปให้ดูว่าชุดนี้นะครับงบนี้ 29,000 นะครับเขามีงบมา 30,000 นี่ 30,000 มันก็รวมส่งไปนะครับ คุยแป๊บเดียวอะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับพี่เขาโอนเรียบร้อยนะครับโอนเรียบร้อยเราก็จัดให้เขาดูแล้วว่าชุดนี้ประมาณนี้นะครับชุดนี้ไปพี่ยุทธศักดิ์โนนสูงนะครับนครราชสีมานะครับก็เป็นชุดแบบนี้ต้องโอนทั้งหมดนะฮะร้านจุ๊บอินเตอร์ก็นี่เลยครับ082นะครับ540 6540นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับช่องทางบลูทูธ ช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมมาเลยนะครับช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเลยแล้วก็นี่เบอร์โทรนะครับ0825406540 add ไลน์ก็ได้หรือว่าโทรเบอร์นี้โดยตรงก็ได้นะครับก็เดี๋ยวมาให้ฟังเพลงกันนะ
ไป สวัสดีแต่เราวันนี้ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่ว่า วันนี้เธออย่าเพิ่งไป โซโล่ครับผม เฮ้ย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  อ๋ออ๋อ อ๋อเย่เย่
ล่วงเลย
ตายช้าเป็นฉันครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะหัวใจคงจะโดนผ่านไฟรับเผาแหลกลานโดนไม่เกลียมตายทั้งปี เห็นสหายจะทิ้งกันไป ชาติแต่เราวันนี้ฉันนั้นตายซะก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอดวันนี้เธออยากเพิ่งไป No, no, yeah. เสียใจเว้ยที่รักว่า
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ 29,000นะครับเรารับจัดรับจดตามงบนะฮะก็ ชุดนี้เราจัดให้ตามโปรโมชั่นนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อแยกนะครับชุดนี้เดี๋ยวผมคำนวณให้ก่อนนะครับ ตู้เบส13,500ตู้เสียงกลาง 6,500 6,500 13,000 20,000นะครับแอม 7,500นะครับปีอีก 2,500นะครับก็ชุดนี้จบไป 30,000 แล้วสายลำโพงอีกนะครับสายลำโพงอีก นะฮะสายสัญญาณอีกนะครับชุดนี้จบประมาณ 31,000นะฮะถ้าซื้อแยกนะครับถ้าซื้อเป็นโปรก็เหลือ 29,000นะครับลดไปประหยัดไปถึง 2,000นะก็ประมาณนั้นนะครับใครจะซื้อแยกก็ราคาตามที่แจ้งไปนะครับก็เดี๋ยวจะให้ฟังเพลงซาวก่อนลากันไปนะครับฝากผลงานร้านจุ๊บอินเตอร์ไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับฝากกดไลค์นะครับกดติดตามครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมไว้เลยนะครับมีอะไรเซตไหนถูกแพง นะฮะเราก็จะมาจัดให้ดูให้ชมกันนะครับก็จะ add ไลน์หรือสะดวกโทรก็เบอร์นี้เลยนะครับ0825406540ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับอยู่อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะ FC ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดติดตามกันมานะครับก็ ดูกันไปนะครับเดี๋ยวเรา จัดให้แน่นอนนะครับผมมาฟังเพลงซาวก่อนลากันไปนะครับผม
¿Qué pasa, Paradox? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Pasa Paradox. Paradox, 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 paradox. Paradox.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ มีงบประมาณเพิ่มเติมอีกสัก 6,000 นะครับ ผมจะจัด T1,200ให้อีก1ตัวนะครับ ถ้าจบ 35,000นะครับ จะได้ T1,200ไปอีก1ตัวตอนนี้ชุดนี้เราก็จะเปิดแยกกันหมดเลยนะครับ เบสซ้าย เบสขวากลางซ้ายกลางขวา แล้วก็อนาคตเพิ่มตู้ได้นะครับ ถ้าใครจะมีงบนะครับ อยากได้ power 2ตัวก็จบ 35,000นะครับ ก็จะได้ T1,200นะอันนี้ T1,800นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็รับจัดชุดนะครับ ยังไงก็โทรมา นี่ก็อีก rack หนึ่งนะครับ rack นี้ไปชัยภูมิ rack นี้ไปชัยภูมิมาพี่เขามีพี่เขาซื้อ mix ไปแล้วนะครับ แล้วเขามี cross แล้วมี power 1ตัวนะครับ อันนี้เขาก็จัด power T1,800ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ แล้วก็ EQ สไลด์ยาวไมค์ลอยปลั๊กไฟแล้วก็ rack compact นะครับ ก็ชุดนี้ก็ 20,000 กว่าบาท อันนี้ไม่มีตู้นะครับ อันนี้พี่เขาลูกค้าเก่านะครับ ก็โอนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจัดส่งอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็ T1,800นะครับ 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปจริง ๆแล้วนะครับ 0825406540 นะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูและกดไลค์กดติดตามกันนะครับ ไม่ซื้อไม่หาก็ยังไม่ว่าอะไรนะครับ สินค้าเรามีบริการครับ ไม่ว่าจะตู้ลำโพงนะฮะตู้ลำโพงนะครับ mix นะฮะ mix มีเยอะเลยนะครับ mix นะฮะแล้วก็power cross ปลั๊กไฟ EQ ไมค์ลอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับ ก็ใครอยู่ภาคกลางหรืออยู่ใกล้ๆ จะแวะมาหาก็มาได้เลยนะครับ ร้านอยู่สี่แยกไฟแดงวัดวังตะกูนะครับ พิมพ์ Google Map ก็ขึ้นเลยนะครับ ก็ รายละเอียดตามนี้นะครับ ถ้าโทรแล้วไม่รับก็รบกวน add ไลน์มานะครับ เพราะบางทีลูกค้าโทรชนกันหลายสายรับไม่ทันนะฮะก็ add ไลน์นะครับ ถามแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ เราก็จะมาตอบทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ กับชุดนี้ 29,000 บาท
Paradox. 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 Paradox.